ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก code ใน map All Star Tower Defense เนาะอืมก็แบบนี้นะครับ ก็เพิ่งอัปเดตไปประมาณเอ่อสิบโมงครึ่งนะครับ อ่าใช่ก็เป็นอัปเดต ผมไม่รู้นะว่าอัปเดตอะไรมา <laughs> ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยอย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับมา code ในปัจจุบันนะครับมีให้แค่สอง code นะครับยังใช้ได้นะมี code ใหม่หนึ่ง code แล้วก็ code ยังใช้ได้หนึ่ง code ครับ อันนี้นะครับ code แรก code นี้ครับใส่ไปเลยนะทุกคน อันนี้ผมเหมือนจะใส่ไปแล้วนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็น code ใหม่ที่มาในอัปเดตนี้เนาะ นี่ครับผม code นี้ถ้าจะใส่ได้ต้องเลเวลร้อยขึ้นนะครับ อืมหนึ่งร้อยขึ้นไปเนาะ ได้ห้าร้อย Stardust แล้วก็หนึ่ง หนึ่งหมื่น gem นะครับ <laughs> เออ โคตรเยอะนะครับทุกคน หนึ่งหมื่น gem แล้วก็ อี พี อี พี เนี่ยยี่สิบสามตัวนู่น เนี่ย บึ้มบึ้ม อี พี หกดาวยี่สิบสามตัวนะแล้วก็หนึ่งหมื่นเพชร บอกเลยว่าเป็น code ที่แบบ สุดๆ สุดๆ เออ ผมไม่เคยเห็น code ไหนได้เยอะขนาดนี้มาก่อนละ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ เออ มีแค่สอง code เนี่ยนะทุกคนเนี่ย มีแต่หกดาวจริงๆ บอกเลยว่าแบบเบิ่มๆอะ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยผม เจอกันคลิปต่อไปทุกคนถ้ายังมีเนาะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ <laughs> สั้นมากเลย